สวัสดีครับ พบกับการแข่งขันกีฬายกน้ำหนัก ซึ่งจัดขึ้นในซีเกมส์ 2023 ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา มีประเทศเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 10 ประเทศ ส่วนจะมีประเทศไหนได้เหรียญรางวัลอะไรบ้าง มาติดตามกันครับ การแข่งขันกีฬายกน้ำหนักในซีเกมส์ 2023 ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา มีประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขัน ได้รับเหรียญรางวัลดังต่อไปนี้ อันดับที่ 1 ประเทศอินโดนีเซีย 5 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รวมเป็น 11 เหรียญ อันดับที่ 2 เวียดนาม 4 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง รวมเป็น 8 เหรียญ อันดับที่ 3 ไทย 2 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รวมเป็น 10 เหรียญ อันดับที่ 4 ฟิลิปปินส์ 2 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รวมเป็น 7 เหรียญ อันดับที่ 5 เมียนมา 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง รวมเป็น 3 เหรียญ อันดับที่ 6 ร่วมมี 3 ประเทศ ได้แก่ กัมพูชา 1 เหรียญทองแดง รวมเป็น 1 เหรียญ ลาว 1 เหรียญทองแดง รวมเป็น 1 เหรียญ มาเลเซีย 1 เหรียญทองแดง รวมเป็น 1 เหรียญ ส่วนประเทศบรูไน สิงคโปร์ และติมอร์เลสเต้ ไม่ได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้ รวมเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักทั้งหมด 14 เหรียญทอง 14 เหรียญเงิน 14 เหรียญทองแดง รวมเป็นเหรียญทั้งหมด 42 เหรียญ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ